ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน เปิดธุรกิจติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่อดีตสามีหนุ่มศรรามลงทุนทำให้เมียเพื่อใช้หนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังมีผู้คนสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับกรณีข่าวของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์นะครับที่ได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับหลังอดีตเมียแอบขโมยกด ATM ไปกว่า 400,000 บาทนะครับอีกทั้งยังฮุบเงินค่าตัวก็คือค่าแสดงคอนเสิร์ตของอดีตผัวหนำซ้ำยังขโมยทองของลูกไปขายจนเกลี้ยงนะครับจนหนุ่มศรรามเนี่ยทนไม่ไหวจนไล่อดีตเมียออกจากบ้านเนื่องจากว่ามีเจ้าหนี้มาทวงและเป็นห่วงความปลอดภัยของแม่และลูกสาวนั่นเอง ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามนั้นเคยยื่นมือช่วยอดีตเมียมาหลายครั้งทั้งๆที่รู้ว่าอดีตเมียนั้นสร้างหนี้สร้างสินอย่างมากมายโดยครั้งหนึ่งทางด้านหนุ่มศรรามได้ลงทุนทำธุรกิจหมาล่าให้กับติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับเพื่อที่จะทำให้อดีตเมียหาเงินจากการขายของก่อนที่จะเกิดเรื่องและได้เลิกไปและก่อนหน้าที่จะได้จดทะเบียนแต่งงานกับหนุ่มศรรามนะครับศรรามก็เคยช่วยปลดหนี้ให้กับติ๊กเป็นจำนวนถึง 300,000 กว่าบาทนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน